สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจเบนซ์มอเตอร์รอที่รักทุกคนเลยอ่าแซวกันเล่นนะครับผมเอาละวันนี้ก็เบนซ์มอเตอร์มอลสวัสดีนะครับกลับมาพบกันกับทางไลฟ์สดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวถึงที่ปรึกษาการขายนะครับ ก็จะอยู่กับตั้งแล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาการขายพี่แจ็คเข้ามาสมทบทุนด้วยนะครับผมเอาล่ะ วันนี้นะครับรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดสดร้อนๆของเราณวันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นคันที่อยู่ทางซ้ายมือของผมนั่นเองนะคุณผู้ชมเอาล่ะอาจจะเห็นหน้าตากันระดับหนึ่งแล้วแต่ก่อนที่จะไปดูรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้เนี่ย ก็กล่าวทักทายกันก่อนได้นะครับ แล้วก็อยากให้ดูบรรยากาศวันนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่เรากำลังค้าขายรถกันอย่างสนุกสนานเลยวันพฤหัสที่ สิบสอง นั่นเองนะครับสำหรับใครนี่ที่หารถตู้อยู่วันนี้เนี่ยหายากมากนะ Lexus ตอนนี้เรามีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ็กซ์ ไฟว์ ก็คงอยู่นะ แล้วก็นี่ จี แอล ซี ที่ตัวนี้ไลฟ์ไปยังนะ ไลฟ์แล้วเนาะนี่คันนี้ไลฟ์แล้วนะ warranty ยาวๆ อันนี้ก็อีกหนึ่งจุดเด่นเหมือนกัน ใครหาอยู่ จี แอล ซี คันนี้โคตรคุ้มดีเซลประหยัดด้วยนะครับผม อันนี้อ่ะ อันนี้ไลฟ์ยัง อันนี้ก็ไลฟ์แล้วเหมือนกันนะกับ GLA สองร้อย ซึ่งตัวนี้ facelift มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมตัวแบบใหม่โฉมปัจจุบันเลยนะครับ หรือจะเป็นซีรีส์สาม สามศูนย์ อี นะครับ แล้วก็ ซี สองร้อย Coupe ตัวนั้นก็จำหน่ายละเพิ่งโอนจองมานะครับผมเอาล่ะกลับมาที่ไฮไลท์หลักของเรากันในวันนี้ดีกว่านะครับผมกับรถสองคันนี้เลยนี่เอาล่ะใครหารถ Sedan ไซส์ไม่ใหญ่มากนะ คุณผู้ชมใช้งานในเมืองบอกเลยว่าคันนี้สองคันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่คันไหนดี คันซ้ายมือของผมสีขาวคันนี้นะ ก็คือจะเป็นตัว A สองร้อย นั่นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวคันสีบรอนซ์เงินตัวนั้น คันนี้ก็จะเป็นตัว CLA เหมือนกันนะครับผมเอาล่ะทั้งสองคันนี้มีจุดเด่นไฮไลท์ที่ค่อนข้าง <coughs> ขออภัยครับ แตกต่างกันนะครับคุณผู้ชม อืมแล้วก็คันนี้ก็พิเศษเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นตัวแบบ Night Edition ด้วยเป็นตัวพิเศษเหมือนกัน หรือว่าใครจะชอบแนวแบบไม่ใหม่หน่อยนะ น่ารักน่ารักตะมุตะมิหน่อย อันนี้ก็คือถูกใจสาวๆไม่ใช่น้อยนะครับ คุณผู้ชมกับ A สองร้อย Sedan คันนี้บอกเลยว่าขายดีมากในกลุ่มสาวๆนั่นเองนะครับ ไม่เป็นรองกับ GLA เลยทีเดียวนะ เรามาเริ่มกันที่คันไหนกันดีครับ คันไหนดีครับพี่แจ็ค
เอาคัน A สองร้อยก่อนเลยครับ
A สองร้อย ก่อนนะครับผมโอเค เริ่มที่ A สองร้อย เลยนะ A สองร้อย คันนี้นะเป็นคันสีขาวแล้วก็เป็นตัวท็อป AMG Dynamic นั่นเองนะครับผมเอาหลักด้วย part รอบคันของเขาแน่นอนว่ามาพร้อมกับชุดแต่ง part รอบคันแบบ AMG Body Styling นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของล้อแม็กเนี่ยก็เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วลาย AMG ห้าก้านคู่ เช่นเดียวกันนะ กระจังหน้าแน่นอนมาแบบ Diamond Grille นะครับผมไฟหน้าก็เป็นตัวแบบ แอล อี ดี High Performance ส่องสว่างไกล นั่นเองนะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะจากทาง Mercedes-Benz นะครับผมแล้วก็นี่เลยล้อแม็กลวดลายของ ห้า ก้านคู่ เป็นแบบดาวตะโกนแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมขยับขึ้นมานี่เลย การเข้าตัวรถนะ สามารถทำได้ค่อนข้างง่ายเลยเพียงแค่ใช้ keyless นะครับผมกุญแจอยู่ในระยะเราเดินเข้ามาเปิดได้เลยนะครับผมสติกเกอร์มอกก็ยังอยู่ครบนะคันนี้แน่นอนว่ามีสติกเกอร์แบบนี้การันตีในเรื่องของความแท้กระจกนั่นเองว่ากระจกเนี่ยจะเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะครับผมข้างหลังของเขาก็บอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ด้านหน้านะครับเพราะว่าเป็นชุดแต่ง part AMG นั่นเองนะด้านล่างก็จะมีท่อ diffuser ด้วยนะครับผมได้ความสปอร์ตแบบนี้เลยช่วยในเรื่องของหลัก Aerodynamic นั่นเองนะครับลมใต้ใต้ท้องนั่นเอง แล้วก็คันนี้ A200 นี่มีป้ายแบตบอกชัดเจนแบบนี้เลยว่า A200 นั่นเองนะ ประมาณนี้ไหมกับด้านนอกนะ เพราะว่าด้านนอกเนี่ยบอกเลยว่า จัดเต็มในเรื่องของ part AMG ไม่คือแบบ ไม่มีที่ที่ว่างของตัวแบบอวกาศเลยนะคันนี้แบบท็อปมาก AMG จัดๆนะครับคุณผู้ชมพร้อมกับคันนี้เห็นว่าเป็นคันไซส์เล็กนะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเครื่องยนต์เขาจะเอาอยู่หรือเปล่าคันนี้เครื่องพันสามนะคุณผู้ชมมาพร้อมกับแรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเลยนะครับ แล้วก็คันนี้ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติกี่ speed นะ เจ็ด เจ็ดไหมเจ็ดสิเจ็ด speed นั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้สำหรับใครที่ห่วงว่าเฮ้ยรถไซส์เล็กอ่ะมันจะวิ่งอืดหรือเปล่า คันนี้ไม่อืดนะขับขึ้นล้อหน้าทำให้
สบายสบาย
แรงการขับการส่งกำลังเนี่ยถือว่าใช้งานในเมืองตอบโจทย์
ขึ้นเขาลงเขาได้หมด
มากๆห้วยหนองคลองบึงเอาได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครหาคันนี้อยู่ไม่ว่าคุณจะใช้เองใช้คนเดียวหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหน หารถให้คุณลูกคุณหนูขับไปเรียนมหาลัยบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์และโคตรหล่อโคตรดูดีเลยนะครับผมเอาล่ะไปดูที่ภายในของเขากันดีกว่านะ ภายในของเขาหน้าตาเป็นไงบ้างอ่ะลองเข้าไปชมกันนะครับ ภายในก็จะเป็นภายในแบบ AMG Interior เช่นเคยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย Multi Function แบบ AMG นะครับแล้วก็ตัวเนี้ยมันมีเหมือน Paddle Shift มาให้ด้วยนะครับทำให้การขับขี่มันสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะท้ายตัดด้านล่าง อันนี้ก็คือเป็นเสน่ห์ของพวงมาลัยแบบ AMG เช่นกันนะ ขยับมาที่เบาะสปอร์ตบ้างกันดีกว่าครับ ก็คือเป็น sport bucket seat นั่นเองนะคันนี้ วัสดุมันค่อนข้างตัวท็อประดับหนึ่งเลยนะ อืม ก็คือเบาะที่ได้มาก็คือจะเป็นเบาะหนังแท้ Artico ผสมกับหนังเหมือนหนังกลับนะก็เป็นหนัง Dinamica ซึ่งบอกเลยว่าได้ความ luxury แล้วก็ดูแลกันค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมเอาล่ะภายในประมาณนี้แล้วคอนโซลกลางล่ะเป็นไงบ้าง คอนโซลกลางตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ผมยังค่อนข้างแบบเอ้ยชอบ happy อยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าตัวตรงเนี้ย touch pad ตรงกลางเนี่ยที่อยู่ในตัวคอนโซลกลางเขายังไม่ได้ตัดออก ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามัน สะดวกสบายใช้ดีแล้วก็คือแบบเฮ้ยมันใช้ง่ายมากนะ ฟังก์ชันรัดรับ ฟังก์ชันลัดอ่าลัดสิ ต่างๆนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงอ่าก็คือจะเป็นประมาณนี้ซ้ายแล้วก็ขวานั่นเองนะ แล้วก็แอร์นี่เลย แอร์เป็นสองเป็นเป็นเป็นหนึ่งตอนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำมาเป็นปุ่มให้ใช้งานง่าย ๆ แบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องแอร์แบบ Turbine Jet นะครับ หน้าจอ touch screen ได้นะครับผมเอาละเลขไมล์ของเขาเท่าไหร่เอ่ยมาดูที่เลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าไม่เยอะนะครับ เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชมกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ทัดนับในวันนี้รถประมาณ ห้า ปี อ่ะตีกลมๆให้ ห้า ปี แต่ว่าเลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แปลว่ารถคันนี้ใช้งานค่อนข้างน้อยและคือแบบแทบจะไม่เกินค่าเฉลี่ยด้วยนะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยที่เราเนี่ยก็คือปีละประมาณ หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง และคันนี้คือไมล์ สี่หมื่นเจ็ดพัน กับรถ ห้า ปี ถือว่าใช้น้อยมากนะคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวเคล็ดลับคันนี้อย่าเปิดให้ดูด้วย เพราะว่าการเข้าเช็คระยะแน่นอนว่ามันตรงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าคันนี้เหมือนเพิ่งเข้าเช็คระยะมาหมาดๆด้วยนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า เพราะว่าคันนี้จะเปิดให้การเข้าศูนย์บริการของเขาเนี่ย จุใจมากคุณผู้ชมรับไปนะ บอกเลยโคตรคุ้ม เพราะว่าคันนี้อ่ะ การเข้าเช็คระยะอ่ะรอแป๊บหนึ่งนะ มันยังอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าวันเลย นี่ สามร้อยสี่สิบห้า วันก็คือแบบหลักปีเลยนะ ใครที่ได้คันนี้ไปคุณผู้ชมบอกเลยว่าขับอย่างเดียวไม่ต้องแบบเช็คระยะอะไรแล้ว หรือว่าถ้าอนาคตคุณผู้ชมใช้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วเนี่ย สามารถนำกลับเข้ามาเพื่อเข้าศูนย์บริการของทาง Benz MOTOR MALL ได้เช่นกันนะครับผมถ้าเป็นลูกค้ากันแล้วแอบกระซิบให้เลยว่าส่วนลดเดี๋ยวหาให้นั่นเองนะครับ อืมโอ้แอร์ค่อนข้างแรงแล้วก็เย็นระดับหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมขออนุญาตแบบปิดเบานิดนึงนะ อ่าประมาณนี้นี่เลย หน้าจอ touch screen ได้นะครับ comfort อ่าโทรศัพท์มือถือ สื่อบันเทิงก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ วิทยุนะครับผมข้อมูลการขับขี่ตัวรถก็สามารถเปิดดูที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยค่อนข้างใช้งานง่ายนะ รถยนต์ เครื่องยนต์นี่บอกรอบบอกอะไรต่างๆ ได้หมดอัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้ ทำออกมาได้ค่อนข้างดี เพราะว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เพราะว่าคันนี้ไซส์ไซส์เขาคือน่ารักน่ารักไม่ใหญ่มากคันนี้ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเขาอะอยู่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม เป็นต้นไปนะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้ในเมืองเนี่ยก็อยู่ใน rate ประมาณนี้เลย แต่ถ้าหากว่าเรานำไปขับต่างจังหวัดล่ะ อืม ต่างจังหวัดคันนี้บอกเลยว่า ทะลุ สิบสี่ สิบห้า มีให้เห็นแน่นอนนะครับผม อืม ลิ้นอาจจะพันกันนิดนึงเนาะ แล้วก็คันนี้แน่นอนว่าฟังก์ชันเขาให้มาแบบเอ้ยค่อนข้างครบระดับหนึ่งนะ พวกเซ็นเซอร์ถอยจอดมีให้ กล้องถอยหลังมีให้ การช่วยถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติ ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นกันนะคุณผู้ชม แล้วก็นี่เลยโหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport Individual มีให้ครบเลยสำหรับใครถนัดในการขับรูปแบบไหน คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะ เอาล่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองไปดูด้านหลังกันไหมครับ เพราะว่า A200 บางคนเขาอาจจะ concern เรื่องความแบบเอ้ยรถมันเล็กไปหรือเปล่านะ นั่งหลังจะสบายหัวจะติดหรือเปล่า ผมขออนุญาตทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมสูงประมาณสัก ร้อยหกสิบ กว่าๆนะ อ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เข้ามานี่คือหัวไม่ติดนะ เมื่อกี้ก็คือไม่ได้ก้มไม่ได้อะไรด้วย ก็คืนขึ้นเข้ามาได้ปกติทั่วไปเลยนะครับ อ่ะสรีระนั่งก็ประมาณนี้ legroom ก็คือได้ประมาณเกินฝ่ามือนะครับ อันนี้คือสรีระที่นั่งจริงๆนะ ก็คือปรับจริงๆ ไม่ได้แบบปรับเผื่อด้วย ก็นั่งได้สบายประมาณนี้ ส่วน headroom นะคุณผู้ชมก็เหลือประมาณสักอ่ะฝ่ามือกับประมาณนี้สำหรับผมนะ ประมาณนี้ได้เลย แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของรูชาร์จแบตตัวนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะสำหรับใครที่นั่งด้านหลังก็นี่จะมีตัวนี้ให้ Type C ให้หนึ่งจุดนั่นเองนะครับ โอเค ไม่ติดเลยนะครับ การนั่งเนี่ยคือถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี ใครบอกว่า A200 เล็กนี่ลองมาดูคันจริงที่เบนซ์มอเตอร์มอลล์เกษตรนวมินทร์บอกเลยว่าคุณจะพบกับความแบบว้าวมาก และความใหม่ของตัวรถแน่นอนว่ารถที่เราคัดมาทุกคันอ่ะคือใหม่ว้าวมาก แล้วก็เลขไมล์บอกเลยว่ามันไม่ทะลุแสนทุกคันแน่ๆอยู่แล้ว แต่สภาพที่คุณได้ไปนะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณผู้ชม เราจัดการให้ครบเป็นที่เรียบร้อยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะสรุป A200 คันนี้ให้คุณผู้ชมฟังกันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงกันบ้างในเรื่องของเลขไมล์อีกทีนึง แล้วก็ในเรื่องของราคาค่าตัวณวันนี้ขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเอาล่ะ A200 นะครับ AMG Dynamic ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะครับ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับคุณผู้ชม ราคาค่าตัวของเขาในวันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เท่านั้นนะ ใครหาอยู่รีบคว้าเลยครับ สีขาวแบบนี้พิมพ์นิยมแบบนี้ หาค่อนข้างยากแล้วณวันนี้ในตลาดนะครับผม ลองเข้ามาดูได้เลยที่เบนซ์มอเตอร์มอลล์อืม
อ่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้กับ A200 ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ไซส์มินิที่แรงมากๆนะครับสำหรับ CLA สองห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัว Night Edition ด้วยนะ ต้องเป็นตัวพิเศษนะ ต้องบอกว่าเป็นสี silver แบบนี้เลยนะครับ แล้วมาพร้อมกับตัว Night Edition ที่มีการตัดสีดำนะครับ กับชุดแต่งรอบคันของตัว AMG Dynamic นะครับ ต้องต้องบอกว่าตัว Night เนี่ย พวกขอบคิ้วประตูหรือว่า
อืม
กันชนหรืออะไรต่างๆ จะตัดด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่
ตัวเนี้ย เริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยมาที่สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเป็นสีดำออกออกแบบมาให้มันดูสปอร์ตสปอร์ต
อืม
ด้วยความที่เป็น Night นะครับผม แล้วก็ตัวกระจังหน้าเป็น diamond grille แล้วก็ตัดโครเมียมกับสีดำที่เป็น
นี่
Night Edition แบบนี้เลย
แอบอยากได้นะ
อ่าคันนี้แรงนะบอกแรงมากเล็ก
แรงแรง
เล็กแต่แจ๋วนะ ตัวไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นตัวท็อปสุดนะครับผม ตัวนี้มันเป็นไฟ Full แอล อี ดี High Performance นะครับผม ตัวนี้มี Daylight พร้อมกับไฟปรับสูงต่ำออโต้ได้นะครับสว่างถึงดาวอังคาร
เนี่ย
แล้วก็แน่นอนว่าตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลย มาพร้อมกับตัว Aerodynamic นะครับ ฝากระโปรง Power Dome นะครับผมตัวนี้
ไว้ทำอะไรครับ
ทำทำหน้าที่ในการแหวกลมนะครับผมอ่าเหมือนครีบฉลามนั่นเองนะตัวนี้
อ่าเหมือนคีบฉลามแหวกอากาศได้
นี่คือ มีหลายครีบเลยนะ มีหนึ่งสองสามสี่โอ้โห
โอ้ โห
ลมนี่กระจาย
สุดยอด
ไหนทำท่าแหวกด้วยครับ นี
แหวกอากาศนะครับผมอ่าใน
่แหวกแหวกอากาศ
Edition เพิ่มเติมมานี่เลย
ตัวตัวกระจกกระจกเนี่ยต้องบอกว่าเขาก็จะตัดเป็น
น้อยเอง
two-tone สีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกขอบคิ้วประตู หรือแม้แต่อันเนี้ยครับเสาพวกเนี้ยเป็นสีดำหมดเลย ต้องบอกว่ามันดูสปอร์ตมากนะ
สปอร์ตสปอร์ตตรงนี้เพราะว่าคันนี้
อ่า
ซี แอล เอ มันดีไซน์ออกมาให้เป็น
อ่า
Gran Coupe ไม่ใช่
นี่
Sedan เหมือน A200
นี่นี่เป็นกระจก
อ่า
frameless แต่ไม่บอกราคาแล้วกันราคาไว้ก่อน
ไว้เดินเข้ามาคุย
อ่า แล้วก็ตัวเนี้ย <laughs> ต้องบอกว่า เป็น keyless สี่บานนะอ่าเล็กแต่แจ๋วนะ เป็น keyless สี่บานด้วย ด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับไฟที่เขาจะเรียกว่าเป็นไฟแบบปีกผีเสื้อนะ เดี๋ยวลองเปิดตัวอย่างไฟให้ดูหน่อยอ่า ไฟ ซี แอล เอ เนี่ยมันจะได้เป็นไฟแบบปีกผีเสื้อเลย อ่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับไฟยังไม่ติด อ่า ติดแล้วนะ ตัวนี้ก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าไฟปีกผีเสื้อนะ มันเป็นแบบนี้เลย ด้านล่าง diff ล่างเนี่ยจะตัดเป็นสีดำ ด้วยความที่เป็น Night เหมือนกัน แถมแบตตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า CLA สองห้าศูนย์นะ อ่า จากโรงงานเลย สังเกตที่ตูดเขาอะมันจะเป็นแกน coupe แบบ coupe ๆหน่อยนะ ต้องบอกว่ามันออกแบบมาเพื่อเป็นรถสปอร์ตโดยเฉพาะเลยนะครับสำหรับ CLA ด้านหลังเนี่ย ถ้าใครจะเก็บของเนี่ย คุณก็ไม่ต้องกังวลนะว่า มันเล็กก็ไม่เล็กนะ ใหญ่นะ เนี่ยกว้างมากเก็บ
ไม่เล็กนะครับ
ได้หลายอย่างนะ ถุงกงถุงก๊อฟก็ใส่ได้นะ อันนี้สบาย
ผมไม่เล็กนะครับ
อ่าผมไม่เล็กนะครับ ตัวนี้คือแบบดีเลย ด้านล่างเนี่ยมีที่เก็บสัมภาระ พวกรองเท้าต่างๆได้ด้วยเหมือนกันนะตอนนี้
ก็เก็บของได้เพิ่มเติมนะครับ
แน่นอนเวลาปิดคุณก็ปิดแบบคูลๆได้เลยครับ
นี่ ใช่
ปั๊มลงมานะครับ อ่า
คันนี้มันคือตัวจบแล้วสำหรับตัว ซี แอล เอ เพราะว่ามันได้เป็น Night Edition นี่
ครีบฉลามเนี่ยเขายังทำเป็น Night เหมือนกันนะ สีดำมา
ออปชั่นคันนี้คือครบณเวลานั้นมากๆนะ
ปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น CLA ธรรมดา สีบรอนซ์แบบเนี้ยมันไม่ดุแน่นอนนะ
ไม่ดุ
ตอนนี้พอเป็น Night นี่ล้อแม็กที่ได้มาด้วยนะ ล้อแม็กเป็น Night เป็นลาย two-tone โครเมียมตัดกับสีดำแบบนี้เลย อ่า
คือถ้าเป็นตัว CLA ธรรมดาครับ มันจะ
จะไม่ได้มา
มันจะมาพร้อมกับความโครเมียมเยอะมาก
ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือกระจก frameless ที่บอกไปนะครับเมื่อกี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้านในเนี่ย จะเดินเป็นด้ายสีขาวนะ ด้วยความเป็น Night นะ
อ่ะใน Edition ก็แตกต่างกันตรงนี้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นกึ่งแบบกึ่ง bucket seat แล้วนะตัวนี้อ่ะมีเดินด้ายขาวแบบนี้เลย แล้วดูความใหม่ของรถคันนี้นะ เดาสภาพกันซิว่าใหม่เท่าไหร่แล้วดูเบาะสิ โอ้โห ปีกเบาะไม่มีล้ม แบกอยู่เสมอเหมือนครีบฉลามที่ว่ายอยู่ในน้ำ
<laughs> คีบฉลาม
อ่า ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะ memory สามตำแหน่งปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ และด้านบนเนี่ยได้ซันรูฟมาด้วยนะ ในในรถราคานี้ได้ซันรูฟ OPTION จัดเต็มกระจก frameless เครื่องยนต์
อืม
สองพัน เทอร์โบ โอ้โห
อืม
มันจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกแล้วครับท่านผู้ชม
ราคาล้านต้นๆเท่านั้นเนาะ
พวงมาลัย AMG อีกต่างหาก
คันนี้
อ่า และไฮไลท์อย่างหนึ่งไฮไลท์ตรงคอนโซลกลางเนี่ยเขาก็จะเป็นคาร์บอน Kevlar มาด้วยความที่มันเป็น Night Edition นั่นเองนะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้มา เดี๋ยวลองสตาร์ทหน่อยดีกว่า เดี๋ยวให้น้องตังสตาร์ทให้ดู
ได้ครับ ขออนุญาตขึ้นไปนะครับ
อ่า
แล้วก็ลองสตาร์ทให้คุณผู้ชมดูกันฟับอ่ะ
ให้ฟังเสียงก่อนฟังเสียงอ่า
ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวรอกล้องแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะอันนี้ก็เข้ามานั่งในรถเป็นที่เรียบร้อย
ต้องบอกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยได้กลิ่นอายความเป็นสปอร์ตเลย นี่จะเห็นคอนโซล Kevlar ชัดเจนยิ่งขึ้นนะ
กลิ่น
อ่า
กลิ่นก็ใหม่ด้วย
เดี๋ยวลองลองสตาร์ทหน่อยลองสตาร์ทหน่อย
โอเคกูสตาร์ทตรงนี้ได้เลย
โอ้โหเสียงเร้าใจ
ปุ๊บไม่
สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ
เรียบร้อย
OPTION เนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนะ กล้องถอยอะไรมีหมด
อืม
เซ็นเซอร์รอบคันอะไรมีทุกอย่าง เกียร์คอพวงมาลัยมีหมดนะครับผมตัวนี้
นี่ อ่ะ ดูกล้อง
คือกล้องชัดมากนะ
ใช้งานง่ายนะ เห็นจอไม่ใหญ่มากแบบนี้ แต่คือเพียงพอใช้งานโอเคเลย
กระทัดรัดแต่ว่าแฝงไปด้วยอะไรที่มีอะไร
นี่แต่ว่าเห็นจอจอแบบเนี้ย แต่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ
อ่า ใช่แน่นอน
ทำเป็นเล่นไป คันนี้คือเปิดแมปเปิดอะไรต่างๆ ตรงนี้
ได้หมดแล้วนะ
รองรับทำได้ด้วยนะคุณผู้ชม
เนี่ยคอนโซลเขาใส่รายละเอียดด้วยด้วยด้ายสีขาวนะ รอบคันเลยนะ กระจกออโต้สี่บานอะไรก็มีครบหมด เดี๋ยวให้ดูไมล์หน่อยไมล์เพียงห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะ
อืม อ่ะ เลขไมล์ของเขานะครับผมก็อยู่ช่วงห้าหมื่น
โอ้โห ราคานี้ไมล์เท่านี้จะไปหาจากไหนครับ แน่นอนสิ ต้องที่เบนซ์มอเตอร์มอล
เบนซ์ MOTOR MALL
ด้านบนหน่อยด้านบน ด้านบนมีซันรูฟอ่าโอเค
อ่า
ประมาณนี้เดี๋ยวพาพาไปดูด้านหลังหน่อยแล้วกัน
ปึ๊บขออนุญาตไม่ลงแล้วกัน
ด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนว่ามีแอร์หลังมาให้นะ
นั่งสบายมาก
แล้วก็ตัวเนี้ยมีที่วางแขนอะไรมาครบที่วางแก้วมีมาครบนะครับ แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมครับ เดินด้ายขาวเหมือนเดิม แล้วเบาะคือ clean มาก คันนี้นี่เหมือนไม่มีใครนั่งเลยนะ
อ้าว
สภาพคือ clean สุดๆ
แล้วใครนั่งอะครับ
อ่า ประมาณนี้นะ ด้วยความเป็น Night Edition ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกับรถคันนี้ให้ฟังดีกว่า สำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็น CLA สองห้าศูนย์ AMG Night Edition นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับรถปี สองพันสิบเก้า นะ
สิบเก้า
ไมล์เพียง ห้าหมื่น
สาม
สามพัน กิโล
อืม
ราคาค่าตัวเนี่ยเปิดเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น
เก้าหมื่น
บาทเท่านั้นนะสำหรับใครที่สนใจ
อืม
CLA รุ่นนี้ Night Edition คันนี้หาอยู่ เป็นเจ้าของได้แล้วในราคาหนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
และได้ OPTION ครบจบในรถสปอร์ต
ใช่
ที่บาง บางรุ่นยังไม่มีให้เลยนะในราคาล้านกว่าบาทเนี่ยอันนี้ล้านต้นๆนะหามาให้แล้ว
อืม ครับ
ก็ใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้
ใช่ใช่
ไม่ว่าคุณจะสนใจเป็น CLA หรือจะสนใจเป็น A200 คุณเลือกได้เลย
ใช่ครับใช่
คุณอยากได้ความเร้าใจแบบไหน คุณเลือกได้เลยครับ
ครับผม
อ่า
ก็ประมาณนี้นะครับพี่แจ็คเนาะ
ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรถ
รถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ของเรา
ได้ก็ไม่ได้มีแค่นี้อย่างที่ที่บอกไปก็
ยังมีอีกเหรอครับ
มีอีกใครสนใจรุ่นอื่นๆ
นี่
ก็ทักมาสอบถามก่อนได้ วันนี้ผมกับน้องตังเนี่ยก็อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อน
เอามุกไหมครับ
มุกไม่ต้อง
โอเคมุกไม่ต้องนะครับวันนี้ผมกับพี่แจ็คก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ววันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะจะเป็น
อ่า ลาไปก่อน พรุ่งนี้พบกับ
เน่งๆที่ได้หวังณรงค์เวช ซี อี โอของแบรนด์เบนซ์มอเตอร์มอลครับ
อ่าซี อีโอเรามาหรือเปล่า เดี๋ยวลุ้นดูก่อนแล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่มาก็อาจจะเจอพวกเรา
ใช
งั้นวันนี้ต้องข่อตัวลาไปก่อนนะครับ ต้องขอบ